โอเค สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องของการปรับแสงและความสว่างของภาพนะครับ ด้วย โปรแกรม Photoshop นะครับ วันนี้ครูจะยกตัวอย่างมา 3 รูปแบบด้วยกันนะครับ ซึ่งทั้ง 3 รูปแบบนี้นะครับ สามารถนำไปปรับใช้กับชิ้นงานของตัวเองเพื่อเพิ่มความสวยงามและให้เป็นไปตามความต้องการของแต่ละชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เราเปิดโปรแกรมเข้ามาแล้วนะครับ เราเลือกภาพ ที่ต้องการจะใช้มาตั้งไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับครูขอเลือก ภาพ 3 ภาพนี้ นะครับ เริ่มที่ภาพแรกนะครับ ภาพที่ 1 เราจะใช้การปรับแสงของภาพด้วย เมนูนี้ครับ Image Adjustment และ ต่อด้วยที่ Brightness Contrast นะครับ จะขึ้นหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมาครับ ด้านบนเนี่ยคำว่า brightness ก็คือจะเป็นความสว่างนะแล้วก็จะมีตัวลูกศรให้เราเลื่อนไปทางขวาและซ้าย นะครับข้างล่างคือ contrast คือ ทางตรงข้ามกันนะครับของความสว่าง เดี๋ยวครูจะปรับภาพนี้ให้สว่างขึ้น เราหันไปทาง ขวานะครับ เลื่อนลูกศรไปทางขวากดค้าง เราจะเห็นไหมครับภาพมันจะสว่างขึ้น พอสุดแล้วมันจะสว่างจนเรามองภาพต้นฉบับไม่ชัดนะครับ เราก็ต้อง เลือกที่ พอดี ส่วนอันล่าง contrast มันจะเป็นตรงกันข้ามกัน มันจะเป็นเกี่ยวกับความมืดอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ปรับให้มัน นวลให้มันนวลให้มันเนียน ถ้ามาฝั่งนี้ภาพมันจะเหลือง เพราะว่ามันจะกินกับสีของพื้นหลังและสีของเสื้อของตัวแบบนะครับ เราต้องไปอีกข้างหนึ่ง เพื่อให้ภาพนั้น เรียกว่ามีความ smooth และก็มีความพอดีกัน ประมาณนี้ นะครับ ตัวอย่างที่ 1 มีครูจะกดถอยหลังกลับไปนะ นี่คือภาพต้นฉบับเห็นไหมครับ จะเห็นว่าภาพมันจะมืดๆนะครับ แต่เมื่อเราปรับแล้ว นะครับ ภาพจะสว่างขึ้นและดู สดใสขึ้น ภาพจะดูสดใสขึ้นนะครับ นี่คือ ฟังก์ชันหรือว่า รูปแบบที่1นะครับ ต่อไปเป็นรูปแบบที่2นะครับ ครูขอใช้ภาพนี้แล้วกันนะครับ ด้วยคำสั่ง image adjustment และมาที่ level นะครับ levels ตรงนี้อาจจะขึ้นหน้าต่างมาเหมือนกันนะครับ จะเป็นจุด ลูกศร 3 สีนะครับ สีดำ สีเทา และสีขาว สีดำมันก็จะควบคุมสีที่มืดที่สุดในภาพนี้นะครับ เมื่อเราเลื่อนไปทางขวา สีที่มันเป็นสีดำเนี่ยก็จะดำขึ้นดำขึ้นมืดๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายแล้วมันจะมืดจนมองไม่เห็นเลยครับ อันกลางสีเทานะครับ
ขอบพระคุณครับ
จะควบคุมสีที่มีระดับที่สว่างขึ้นมาหน่อยนะครับ
ปรบมือขอพี่แบงค์ให้กับตัวเองครับผม
จะทำให้ตัวแบบสว่างขึ้นนะครับถ้าเราไปทางขวาจะมืด
ไปเรื่อยๆนะฮะอย่าเก็บนะครับ
ถ้าเราไปทางซ้ายมันจะสว่างง่ายเห็นไหมภาพจะสว่างขึ้น
ไปแล้ว อ๋อจะเข้าข้างในใช่ไหมฮะ
นะครับ
โอเค
อันสุดท้ายสีขาวนี้จะควบคุมเกี่ยวกับแสงโดยรวมนะครับ
ข้างในก็แดนกระจาย
ถ้าเราเลื่อนไปสุด
อัน นี้มาเผาหัวก่อนใช่ไหม
ภาพก็จะจ้า แต่ถ้าเราเลื่อนมาในระดับที่พอดีพอดีจะทำให้ภาพดูสดใส
อ๋อแดนก่อน แดนก่อนแล้วค่อยเข้าไปข้างในนะโอเคครับผม
ประมาณนี้นะครับ
ขอบพระคุณที่มาโซนนี้
แล้วเมื่อเราพอใจแล้วก็กด โอเค
โอกาสหน้าก็ยินดีรับสู่โซนนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมโซนไหนก็ดีเหมือนกันนะฮะ
นะครับ กูจะขอเซฟไว้ก่อนสักหนึ่งภาพ
ให้เราได้เล่นตามสบายใจนะครับ
โอเค นะครับนี่คือภาพที่เซฟแล้ว ถ้าครูจะกลับไปที่ภาพเดิม เห็นไหมภาพเดิม
เข้าใจนะอุ่นเครื่องนะฮะอุ่นเครื่องเต็มที่นะฮะ
มันจะมืดนะครับ
แล้วค่อยไปแดนกระจายกันข้างในนะ
ต่อไปเรามาดูที่
พี่เจ้านายด้วยพี่ยอดเจ้านาย
ตัวอย่างที่ 3 นะครับ
จัดไปแล้วกันนะครับ
จะเป็นการใช้ เครื่องมือเดิมเลยครับ ใกล้ๆกัน Image Adjustment และ Curve Curve มันจะเป็นเส้นโค้งครับเรียนมันจะเป็นเส้นโค้ง ตรงนี้เป็นไล่ระดับ มันจะเป็นการปรับด้วยมือเราเอง เราเลือกจุด นะครับ มันจะเป็นความมืด ถ้าเราเลื่อนลงต่ำๆ มันจะมืดลงเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราเลื่อนขึ้น ภาพจะค่อยๆสว่าง นะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของนักเรียนว่านักเรียนจะใช้ความต้องการกับแบบไหนนะครับ มันสามารถดัดได้โค้งๆได้นะ สามารถดัดได้โค้งๆได้ สมมติประมาณนี้นะครับ ภาพก็จะเป็นสีที่สว่างจากเดิม ครูขอกดถอยหลังกลับ ต่อไปนะครับจะเป็นลูกเล่นพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Image Auto Tone อันนี้เป็นเรียกว่าลูกเล่นที่ปรับให้เราอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปลากลูกศรเล่นเองเลยเมื่อกี้นะครับ อันที่ 1 Auto Tone ก็คือจะทำให้โทนภาพเป็นสี ที่ใกล้เคียงกันนะครับ เนียนกลืนไปกับพื้นหลัง อันที่ 2 Auto Contrast ก็คล้ายๆกันนะครับ จะทำให้ภาพนั้นดูมีความ smooth มีความกลมกลืนนะครับ เดี๋ยวครูจะลองให้ดูทั้ง 3 แบบเลย แบบที่ 3 คือ Auto Color นะครับ เดี๋ยวเราดูอันที่ 1 ก่อน Auto Tone ภาพจะสีเขียวมันจะเข้มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ สีของใบหน้าก็จะเหลืองขึ้น นะครับ เรามาดูอันที่ 2 Auto Contrast เห็นไหมจะคล้ายกันนะครับ อันที่ 3 จะเป็น Auto Color อันนี้สีก็จะเป็นสีเขียวที่ต่างจาก 2 อันแรกนะครับ เนื่องจากว่า สีของพื้นหลังนั้นเป็นสีเขียวอยู่แล้วนะครับ เมื่อ พบกับสีขาวที่เป็นของเสื้อ มันจะทำให้สีเขียวนั้นมันจางลง เล็กน้อย 3 อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการใช้งานว่า เราอยากจะได้แบบไหนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนแค่ บางจุด บางที่ที่เราอยากจะให้มืดอยากจะให้สว่างทำได้ไหม ทำได้ครับอย่างเช่นภาพนี้นะครับเป็นภาพครูโควิดพื้นหลังเป็นสีเขียว เราเรียนเรื่องการเปลี่ยนสีพื้นหลังมาแล้ว วันนี้เราก็อยากจะทำพื้นหลังสีเดิมนี่แหละแต่ว่าให้พื้นหลังมันสว่างขึ้นนะครับก็สามารถทำได้ด้วยการ ทำให้ Layer Background นี้เป็น Layer ก่อน Double click นะครับแล้วก็โอเค แล้วเราก็เลือก remove background ไหมไม่ใช่นะครับ remove background คือลบพื้นหลังที่แล้ว เราใช้คำสั่ง magic wand นะครับ มันจะคลุมพื้นหลังของภาพนะครับ ที่เป็นส่วน selection ที่เราต้องการ แล้วเราก็ไปที่ image adjustment แล้วเราก็ไปที่สักอันหนึ่งที่เราอยากจะใช้นะครับ brightness level หรือ curve กูใช้เป็น level แล้วกัน ครับต่อไปเราก็เลื่อนตรงนี้มันไม่มี แถบของสีขาวมันไม่เป็นผล เห็นไหม นะครับ เขียวจนขาวไปเลย อันที่2อันสีเทาอันนี้ก็จะ เพิ่มและลด เท่าๆกันอย่างเล็กน้อย เล็กน้อยไปเรื่อยๆจนขาวเหมือนกันครับ สุดท้ายสีดำนี้มันจะทำให้มืดเลยทำให้มืดเลย เรียบร้อยพื้นหลังของครูโควิดเป็นสีดำไปเรียบร้อย ประมาณนี้แล้วกันกำลังดี โอเคแล้วเราก็กดที่ว่างๆหนึ่งทีครับ แล้วเปลี่ยนเป็น move tool เราก็สามารถเปลี่ยนความสว่างของพื้นหลังได้แล้วนะครับหรือเราจะทำให้ส่วนอื่นๆนั้นสว่าง ก็ได้นะครับโดยการสร้าง selection ด้วย Magic Wand หรือ Polygon Lasso Tool นะครับได้หมดเลยนะครับ สมมติครูอยากจะให้ ส่วนนี้ของครูโควิด จากสีทองยังสว่างไม่พอใช่ไหม เมื่อคลุมครบอย่างนี้แล้วเราก็ไปที่ Image ต่อไปครูลอง Brightness บ้าง ดูที่ Internal ของครูโควิดนะครับ มันจะค่อยๆสว่างขึ้น เรืองแสงไปเลยหรือว่ามืดก็ได้ แต่อย่าลืมนะครับเราต้องมีความพอดีของทั้งสองด้านนิดหน่อยโอเค ทีนี้เราก็จะเห็นความแตกต่างของสองด้านนะครับความสว่างของภาพนะครับนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่นักเรียนสามารถนำไปใช้กับชิ้นงานของตัวเองได้ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในการใช้งานแล้วภาพของเรานั้นมีแสงสว่างที่ไม่เพียงพอหรืออยากได้ภาพที่มีความสว่างมากขึ้นนะครับก็ใช้เทคนิคนี้ในการทำให้ภาพของตัวเองนั้นสีสันสดใสขึ้นได้นะครับก็หวังว่านักเรียนน่าจะได้รับประโยชน์จาก ส่วนคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ